ได้ลดต้นทุนได้นะครับ ก็ ออกมาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ในตลาดตอนนี้ ชื่อว่า RD สองห้าหนึ่ง นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับ ส่วน วิธีการทำอะไรต่างๆก็เข้าอยู่ในกลุ่มของไบโอเทคโนโลยีนะครับเป็นเทคนิคการทำสกัด สารให้ปลอดภัย ให้ได้มาตรฐานไม่ให้มีจุลินทรีย์ก่อโรคกับ โลหะหนักนะครับ ได้รับความนิยม จากเกษตรกร ทั่วประเทศ เวลานี้ก็ชัดเจนที่สุดคือทุเรียนนะครับเนื่องจากทุเรียนมีราคาแพงแล้วก็ลูกมีขนาดใหญ่ ก็จะจะเห็นชัดเจนหน่อยนะฮะ ก็ นับจำนวนลูก หรือว่าโดยรวมแล้วก็ถ้าเป็นเท่าตัวก็คือประมาณสามถึงถึงห้าเท่าตัว นะครับ ที่สามารถเพิ่ม ผลผลิตได้ แล้วก็ใช้ง่าย นะครับ ส่วน นาข้าวก็ ไร่หนึ่งก็สองร้อย ห้าสิบกิโลถึง